หม้อแกงไหม
ดูป๋าหมักป๋าหมักเอ้ยป๋าหมักอยู่ไหนวะน่ะ
เอ้ยเดี๋ยวเขาลื่นตกกระจายนะ
ออกมาเลย
มาแล้วจ้า พรพระแก้วบอกว่าอีเที่ยวแรกนะยอมเพื่อให้สายใจแต่มองตามสายตาหมื่นสุวรรณพิจิตรเลือดร้อยผายบทผายเบียดผายเสียดไปแต่แลกกันมาคนละใบสองใบต่างคนต่างใส่ต่างคนต่างซัดซัดกันมานัวเนียนัวเนียยิงกับผัวเมียตีกันลองน้ำแดงลองน้ำแดงกันไว้ลองน้ำเงินผายบทผายพี่ผายขยี้หมื่นสุวรรณเลือดร้อยพิจิตรเลือดร้อยผายพี่ขึ้นมาพรพระแก้วจะดีรอดปลอดภัยหรือไม่พิจิตรเลือดร้อยแสงแล้วไว้แสงได้ตลอดหรือไม่
เอาละเว้ยแสงได้ตลอดหรือไม่บอกว่านักรบบางระจันเคยตะโกนไว้ในเมื่อยามศึกสงครามบอกว่ากูจะสู้แม้รู้ว่าพวกกูน้อยสู้ไม่ถอยแม้รู้ว่าจะดับสลายแผ่นดินนี้พ่อกูอยู่ปู่กูตายเขาสุดอายหากเสียทีไพลีของนักรบบางระจันได้กล่าวเขาไว้แต่ไม่สนใจแล้วจ่าท็อปจะเร่งแรงแสงหนีแล้วจ้า
โอ้สิว่าจะหนีได้ไม่ได้40 ฝีพายไฮไลท์ความมันความสะใจประจำปี 2561 บริเวณลำน้ำน่านหน้าวัดหัวดงดูตามสายตาไม่ได้ไม่นอนในเมืองละนี้หมื่นสุวรรณหมื่นสุวรรณหมื่นสุวรรณพิจิตรแล้วจะหนีออกไม่ออกหนีได้ หรือไม่ได้
ได้ไม่ได้ได้ไม่ได้พรพระแก้วไม่ลดละความพยายามพรพระแก้วไม่ลดละความพยายามมีเท่าไหร่ใส่ให้หมดมันเต็มพิกัดอาเต็มที่มีกันเต็มลำน้ำไม่รู้แล้วเว้ยมีเท่าไหร่ใส่กันแหลกลานบานตะไทย
ไทยก่อน พระแก้วจ๋าว่ายังไงจะตีนะไอ้ลูกบัตมือสวัสดิ์ตีมามือสวัสดิ์พระแก้ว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 
โอ้